กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MGspace Channel วันนี้เรากับเกม Genshin Impact สำหรับคลิปในวันนี้เราจะมาพูดถึงข้อมูลของตัวละครคามิซาโตะ Ayato ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ที่ทาง Official เนี่ยได้ประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หรือว่าจะเป็นข้อมูลหลุดๆลือๆในเรื่องของสกิลธาตุและสกิลท่าไม้ตาย ที่ผมบอกตรงๆนะว่าน่าเชื่อถือประมาณสัก 60-70%ได้เลย ว่าตัวละคร Ayato เนี่ยน่าจะมีความสามารถประมาณนี้ และสุดท้ายเดี๋ยวมาคาดกันว่า Ayato เนี่ยน่าจะเล่นยังไงและเป็นตัวละครในตำแหน่งอะไร ตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันในช่วงสุดท้ายสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาบริการเติมเกม Genshin Impact ปลอดภัยหายห่วง ไม่ต้องเสี่ยงให้ ID Password ในการเติม ขอแนะนำเพจพ่อมด Clever Pay เพียงแค่ใช้ UID ในการเติมเพียงเท่านั้น เพื่อนๆคนไหนสนใจใช้บริการกับเพจพ่อมด สามารถกดลิงก์ใต้ description นี้ได้เลย อย่าลืมนำโค้ดส่วนลดสุดพิเศษใต้ description นี้ไปแจ้งแอดมินก่อนเติมด้วยนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้องที่ Clever Pay เท่านั้น แต่ก่อนอื่นเรามาดูข้อมูลสกิลของ Ayato กันก่อนเลย จากแหล่งข้อมูลที่บอกตรงๆนะว่าน่าเชื่อถือเลยล่ะ โดย Ayato เนี่ยจะมีสกิลธาตุในการเคลือบอาวุธเป็นธาตุน้ำจะคล้ายๆกับอายากะ แต่ว่าอยู่ที่สกิลธาตุน้ำไม่ใช่เคลื่อนที่ หลังจากนั้นจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละคร Ayato และเพิ่มระยะการโจมตีด้วย ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือประมาณนึงเลย ถ้าเราดูจากตัวละคร Ayato ที่ทาง Official เนี่ยได้ประกาศออกมา เพราะว่า Ayato เนี่ยถือดาบที่เหมือนมีเอฟเฟกต์ในการเคลือบธาตุน้ำอยู่ และระยะของดาบเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวมากๆ ดังนั้นสกิลนี้น่าเชื่อถือประมาณสัก 60-70 เลย ถัดมาสกิลท่าไม้ตาย Ayato จะทำการกางอาณาเขตที่จะสร้างความเสียหายธาตุน้ำแก่ศัตรูที่อยู่ในอาณาเขต หลังจากนั้นจะเพิ่มความเร็วโจมตีให้แก่ตัวละครที่อยู่ในอาณาเขต ซึ่งสกิลนี้จะทำ damage และ support ไปพร้อมๆกันเลย และถ้าเรามอง2สกิลธาตุพร้อมๆกันเนี่ยแนวทางการเล่นน่าจะประมาณที่ว่า Ayato เนี่ยใช้สกิลท่าไม้ตาย เพิ่มความเร็วให้ตัวเอง และหลังจากนั้นใช้สกิลธาตุทำให้ดาบหรืออาวุธของตัวเองเนี่ยเคลือบธาตุน้ำและโจมตีใส่ศัตรูเนี่ยรุนแรงจากการ buff พลังโจมตี และระยะการโจมตีเนี่ยก็ไกลขึ้นอีก ซึ่งถ้า Ayato เนี่ยมาด้วยความสามารถประมาณนี้ ผมยกนิ้วให้เลยว่าตัวละครนี้น่าจะเป็น DPS อย่างแน่นอน และถ้าเรามองส่วนที่เหลือที่ไม่มีข้อมูลออกมาเนี่ยในเรื่องการโจมตีปกติ ผมคิดว่า Ayato เนี่ยน่าจะโจมตีแบบปกติเลย คือโจมตี 4 ครั้งโจมตี 5 ครั้ง เพราะว่าสกิลท่าเนี่ยมันเคลือบอาวุธเป็นธาตุน้ำอยู่แล้ว ส่วนการชาร์จโจมตีอันนี้ก็คงจะไม่ได้แตกต่างจากตัวละครใช้ดาบทั่วไป อาจจะมีเอฟเฟกต์เหมือนอายากะที่มีการโจมตีแบบว่าติดตัวแล้วฟันประมาณ3ฮิตซึ่งตรงนี้เราก็คงต้องรอหลังจากที่มีการทดสอบเซิร์ฟ beta เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รับประกันได้เลยว่าคามิซาโตะ Ayato เนี่ยน่าจะเป็น DPS ธาตุน้ำที่เก่งที่สุดแล้วในเกม Genshin Impact ส่วนใครที่สงสัยว่าใน patch 2.6 เนี่ยจะมี artifact ใหม่ให้กับ Ayato ไหม ผมรับประกันได้เลยว่าไม่มีให้ Ayato อย่างแน่นอน เพราะว่า artifact เซตน้ำอย่าง Heart of Deep เนี่ยก็ค่อนข้างจะเข้ากับ Ayato อย่างมาก และสุดท้ายเราก็คงจะต้องไปลุ้นกันว่าการเปลี่ยนเอฟเฟกต์ของสกิลธาตุเนี่ยมันจะเอาค่าพลังโจมตี พลังชีวิต ความชำนาญธาตุหรือว่าจะเป็นพลังป้องกัน อันเนี้ยก็ต้องไปลุ้นกันว่า Ayato เนี่ยจะเอาค่าอะไรเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นพลังโจมตี และสุดท้ายผมขอพูดความรู้สึกตรงๆของผมเนี่ย <laughs> กับตัวละครคามิซาโตะ Ayato บอกเลยว่าหล่อมากและปลื้มมากๆเลยกับตัวละครที่โอ้โหสูงยาวเข่าดี หน้าตาเนี่ยบอกตรงๆนะว่าผู้ดีมากๆ และมีไฝใต้คางด้วยโอ้โหผมเนี่ยชอบสุดๆไปเลยไปแน่นอนตัวละครนี้ไม่พลาดแน่นอนถึงแม้ผมจะเป็นผู้ชาย แต่ว่าผมก็เชียร์พร้อมแม่ยกนะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้มียายบะด้วย See you again บ๊ายบาย